ครับสำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาถอดกันแล้วนะครับนี่ก็ถอดมาตามที่ครั้งแล้วแต่นี้ วันนี้ก็ถอดครั้งไม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้สักเท่าใดนะครับเราไปลุ้นกันเลยกับเพื่อนๆ
ประมาณนัก3 เข่งครับวันนี้
โอ้เขาตั้งความหวังว่าตามเก่งนะครับเพื่อนๆจะดูว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ จะถอดให้ดูเลยนะครับ ว้าวลงไปแล้วนะครับลงไปแล้ว เรามาลุ้นกันนะครับ อยากคล้องไงอยากคล้องแล้วมัน โอ้ไม้เล็กๆไม่ใช่ไม้ใหญ่พี่เด้อ มันคล้องแต่ว่าไม้เล็กๆ ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้น ตักลมตักพ้นเลยครับเพื่อนๆ โค้ง โค้งไปเจอ
ลองเดินกลับบ้านไปก่อนก็ได้ไหม พี่คะ
โค้ง โอ้ไม่ได้ เนี่ยก็ได้แบบนี้เปิด มันโค้งไม่ได้แต่เดี๋ยวโค้งตัวดิ้นตัวดิ้น โค้งวันนี้ ครับเนี่ยเปิดเพื่อนดูกับกลางเล็ก เนี่ยตอนตีแรกเลยขึ้นมาเป็นก้อนเลยนะครับ โอ้ยขึ้นมาเป็นก้อนเลยมาแล้วมาแล้วครับ เนี่ยเปิดเพื่อนดูว่าไปตีโล่งๆนะ วันนี้ตีมานมาสองคนนะครับวันนี้โชคตีน
โอ้ยเดี๋ยว
ก็เราตาหังว่าเฮ้
ลงไปแล้วนะครับลงไปแล้ว
โอ้ย ไม่เล็กแต่ได้
ได้ขีด
ไม่เห็นถ่ายเลย
ได้ตัวหนึ่ง
คุณจุ้มนะครับคุณจุ้มนะครับ
เมื่อที่ว่าลุดเลยลุดเหมือนจังงูไหม ขึ้นมาหมากันเลยไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวครับ
โอ้ยเพื่อนๆไม่ต้องกลัว
ออกหนอกเอ้ออกหนอกเอ้
<laughs> เลยรู้ที่ว่าปลุดเด่นอย่าเลยเน้นวันนี้ ว้ายขึ้นมาเป็นจุกเลยครับเพื่อนๆโอ้ยโอ้ยนู่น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 อย่ามาแล้วมาแล้วครับ
กุ้งปีกุ้งปีครับ
โอ้อย่างพลัดเลย
รวมเม็ดเลยครับ
ว้านี่ครับเกินได้เกินได้
หัวแม่
วันนี้ชอบตีเลยครับวันนี้ชอบตีเลย
มันตาว่า
เนี่ยเพื่อนๆดู
กล่องส้มตางวะ
ติดแน่นติดแน่นติดแน่น
ขนาดไหนดีมันได้กลั้นไหม
ที่ตัวนี้ ตัวนี้อันนี้ตัวโกนี่ตัวนี้
ติดแน่นเลยติดแน่นเลย
ปลาพวกนี้ปลาไปเก่งก็ได้
โอ้ยนี่ก็ไล่กับไล่ไล่
ต้มส้มนะ ต้มส้ม
เดี๋ยวไปดูที่ต่อไปกันแล้วกับเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนไปลุ้นกันนะครับสุดท้ายว่าได้รักษาด้วยนะครับ
โอ้ยเยอะ
ลุ้นนะครับว่าติดค้อนมา
เสียบแนบเลยครับ
เดี๋ยวก่อนไปลุ้นกันเดี๋ยวก่อนไปลุ้นกันจากที่มาด้วยกันนี่ครับอยู่ด้วยกัน
เสียบติด ได้ของเท แกจะติดหลังห้อง
นี่กับตอกตีไหนนู้ตีนู้อันนี้ตีนี้ ช่วมไปแล้วนะครับไปแล้ว
ลุงโรยหลาตาตรงนี้มอง
เดี๋ยวไม่เพิ่ม
ถ้าขอหอมมัน
ไปเก็บนี่น้องไปเก็บ
ไปนู่นเลยน้องไปนู่นเลยไม่เพื่อจะไป
กับนวดลักมาเลย โอ้ยแน่ละครับเลยเพื่อนดู เต็มหมดเลยเลยที่มันดีเลย
เน้นต้นเลยครับ
โอ้ยมาเป็นก้อนเลยครับมาเป็นก้อนเลย
ท้องติดไม้ครับ
กองมากันนี่ ไม่ใช่ปลาพงแล้วนะ
น้องตื้อรอบนะ
มาจากนั้นเลยนะครับวันนี้ โอ้ติดมาจากก้อนเลย
น้ำคุณตกไหน
เที่ยวเป็ด
โอ้ยก้อนเดียวกัน <laughs> โลกเลยครับติดก้อนเลยเดี๋ยวนี้
ผมแบ่งก้อนหลงเที่ยวขา
ไม่ก้อนมันลอยน้ำไม่ใช่ก้อนเนาะ ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้ว เพื่อนเพื่อนดูว่ามันอยู่ที่จอมส่วนมากจะขึ้นมาอยู่ที่จอมเลย โอ้ยดูอยู่เป็นก้อนเลยอยู่เป็นก้อนเลย
ของนิดน่ารักนะ
โอ้เยอะจังเลย
ว้าย
วันนี้ต้องทำเป็นเดียวไหม
ไอ้นี่มันเหนือบนมันนั่นวะ
อันนั้นขี้เส้นเหรอ
ช่องสิ
ใหญ่วะไอ้นี่ตาใหญ่วะ
แรงเลยที่ด้วยนะ
มันได้กลั้นมาเลยมากเลย
จ้านั่นแหละตาลายเม็ดตัวเดียว
นั่นในลองเยอะนะนู่นเลยนู่นเลย อย่า
เราไปปลาโน่นทีนะ
ไม่ถอดสลับไปเลยเพื่อน
ไม่ตอด ไปแล้วไม่
ถอดไปตกนั้นสลับไปแบบนั้นเดี๋ยวเราว่านตามนั่งไป ติดเป็นก้อนเลยครับเพื่อนดู เอาเดี๋ยวไปดูลุ้นไปกลางต่อไปกันแล้วนะครับ <laughs> กลางโดนเลยตอนนี้ มันไอ้นี่ตาเยอะตาเยอะตัวแต่ว่าตัวเยอะดีครับเหมือนกันดู มันก็ตัวเยอะเยอะเยอะมากๆเลย ที่มาด้วยกันนี่ครับก็กุ้งกับหมากนะครับโชคดีเพื่อนๆมาดูหากินได้เลยนะครับ พิกัดริมคลองทางขึ้นนะครับ คลองทางขึ้นนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูที่ก็ต่อไปกันแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะเลยยา โอ้เลนูเพื่อนๆดูอยู่เป็นจุกเลย อุ้ยยา แต่ว่ามือก้นหมากเพื่อนๆกับมือก้นเลยนู คนกำลังอีมาพอดีแล้ววันนี้ แต่ว่ากระโดดก้นวันนี้ก็โดนแล้วนะครับ ยึดเป็นก้อนเลย ว้ายมันนี่มากมันนี่มากว่านู่นล่ะ
นี่
อยู่ไหนเลยอยู่ไหนออกไปดูครั้งต่อไปกันแล้วครับเพื่อนๆ ไปครับไปลุ้นกันแล้วครับ แก่กลางใต้ก้นเลยนะครับ <laughs> ตั้งลมตะก้นเลยครับตอนนี้มา นี่ปลาขี้ว่าแล้วติดหลายตัวหลายตัว
เก่งช่วงแล้ว
โอ้ปลาขี้เก่งแล้วครับ
มีเจอเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลงแค่เร็วเร็ว
โอ้นี่ก็ติดแน่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูช่วงกำลังตอนก้นมาวันนี้ครับเพื่อนๆก้นมาแล้วครับวันนี้ ก้นเรือมาแล้ว คว่ำลงไปแล้วนะครับลงไปแล้ว ลงไปแล้วนะครับลงไปแล้ว ดูอย่าลงพัดแล้ววะ เพื่อนดูเป็นก้อนเลยครับขึ้นมา ดูที่เยอะแยะเลยเยอะเลย เยอะแยะตาเป๊ะเลยนะครับ แก่งส้มกับแก่งส้มกับทอดมันนะครับ อันที่เพื่อนนี่ปนานั่นคือกุ้งหนักไปเลยครับเพื่อน สนุกครับสนุก โอ้ยขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้ว
ติ๊กติ๊กก่อนนะ
เออตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยว้า โอ้เยอะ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 
ไม่ต้องลง
โอ้ยขึ้นมาเยอะขึ้นมาเยอะดูอุยา ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าเยอะขนาดนี้นะครับพุงข้าวล้วนๆเลยครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปดูต่อไปกันแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราคอยไปลุ้นกันทุกท้ายว่าจะได้รักษาเลยนะครับ โอ้ทอดช่วมช่วมลงไปแล้วนะครับลงไปแล้ว ลงไปแล้ว โอ้ยขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วสนุกดีนะครับสนุกดีเพลิดเพลินเลยนะครับกับการต่อแร่วันนี้ โอ้ยเหล่ลูก
รัวไหม
แต่ว่าที่มันพูดแร่กับหมานะครับมันเป็นแร่รอกทิ้นนะครับเพื่อนๆแต่ว่านี่ก็ทีมากมายเลยนะครับที่ขึ้นมา
เดี๋ยวยังบอกว่ากุ้งเนี่ย
โอ้โห นี่ก็ขึ้นมาเป็นก้อนมันก็ครับเพื่อนๆ
อดข้าวไม่มีเลยนะ
แน่นี่ก็เยอะนี่ก็เยอะ นี่ก็เยอะ
รัวไหม
โอ้ได้เยอะนะ
โอ้ยนี่ทีนี้ก็ติดเยอะนะครับติดเยอะ
รัวเป็ดเลย นี่ถ้าไม่รัวปั้นเลย
ติดเยอะเลย
ตรงไหนเอ้ตาตีตี้
ดูเพื่อนๆดูว่าเป็น กุ้งข้าวล้วนๆเลยครับไม่มีกุ้งไร่ปนเลยคือเป็นนางแดงเป็นแม่วัดนะครับ
ก็นั่นเลยแต่ครับ
โอ้ได้เยอะครับได้เยอะเดี๋ยวนี้
ใต้ไก่
ได้เยอะเลยเพื่อน
ใต้ไก่แกก็จัดเลย
ๆเนี่ยกับไอ้เนี่ยจ้าๆเลยครับ นั่นแน่นั่นแน่ ดูแต่เพื่อนๆดูทีนี่ก็หน้าต่างนะครับได้ขนาดนี้
ไปตัดบ้านลงแล้ว
นี่ก็ติมานกันทั้งปีนะครับมาวันนี้ช่องตีนเลยครับ บวกเลยนะครับ เลยครับเพื่อนๆกองเลยเดี๋ยวนี้กองไม้เลยครับ เพื่อนๆดูครับตอนนี้กองไม้แล้ว ไม่รู้ว่าหมายได้อยู่นะครับกองเลยตอนนี้ ลงไปอมเลยครับลงไปอมเลย โอ้ยคนเลยเล่นกันนะครับคนกำลังมาแรงเลยนะครับตอนนี้
ทำเป็นนะ
โอ้ยโอ้ย
ทำเป็นได้นะ
โอ้ยเนี่ยครับก็ได้แต่ว่าคนกำลังมาแรงเลยนะครับมองได้ไหมเลยตอนนี้ก็ผมหยุดปักคลิปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็เจอกันไหมนะครับคลิปต่อไปนะครับ ในกุ้งนี่ครับผมมาแหลกกุ้งก้อนหาย กับนี่ก็ประมาณ5 ที่ถอนะครับเพื่อนๆดูนี่ก็ได้แบบนี้ก็2 โล ได้แล้ว2 โลแล้วนะครับเพื่อน ก็ตัวมาดีนะครับเพื่อน พอดีทางขวาด้วยนะครับผมขอหยุดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ซื้อเลยไม่